มีแต่สัญญาคิดอ่านในจิตรูปยังไม่ทันมีประการใดบุญบาปไม่เกิด ล่องลอยอยู่ตลอดกันไป อสัญญีวายิ่งไม่มีสัญญามิตรวิญญาณลอยตลอดไป อันนี้ยังมืดหนาเข้าไปอีกยิ่งกว่านั้น นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าเดี๋ยวนี้เรามี รูปร่างกายอันนี้แล้ว ให้ตั้งใจของตนเดี๋ยวนี้ให้ระลึกพุทโธเป็นบริกรรม นึกอยู่เสมอ พุทโธนี่เป็นเครื่องผูกมัด ให้จิตจดจ่อ ไม่ให้มันคิดนึกไปอย่างอื่น ให้รู้สึกภาวะว่าพุทโธมีอยู่ตลอดไป ตั้งอยู่อย่างนี้ตั้งอยู่ตลอดไป ลืมแล้วก็ตั้งใหม่ ลืมแล้วก็ตั้ง